คู่ซ่าปลาไพดูโอสยบมารโคตรมหาปลัย
ร่วมปฏิบัติการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซิงค์ ซี แอนด์ อี ชนิดเม็ดฟูตาสันไลฟ์
วันนี้ผมต้องไปขึ้นศาล
ขึ้นศาล
ไม่ใช่ศาลพระภูมินะถ้าศาลพระภูมิไม่เป็นไรเลยทุบจบ
ทีเนี้ยแล้วแล้วแล้วคำว่าเขาบอกว่าบ้านคุณเป็นซ่องซ่องโจรเนี่ยเป็นเรื่องจริงไหม
อาญาไม่จริง
มันไม่จริงบ้านหมอปลาจะเป็นซ่องโจรได้ไงเพราะหมอปลาออกสื่อทุกวันถ้าเป็นซ่องโจรอ่ะผมติดคุกไปแล้ว
อืมเหนื่อยไหมเป็นเพื่อนกับมันเนี่ยแล้วเห็นแกเงินไปแล้วเห็นแกเงินไปกับไอ้โกบอยเนี่ยไปถ่ายรายการนิกกี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะไปบุกที่รายการน่ะเดี๋ยวก่อน
อ้าวโห วันนี้เรามาทำอะไรที่นี่พี่
ผมมีคิวถ่ายรายการให้กับช่องนิกกี้ณฉัตรมีนิกกี้ณฉัตรนะมีเมาส์มีโกบอยมีพี่ป๋องกพลมีคุณแม่ลีน่าจังแล้วก็หม่อมถนัดแดก แล้วก็ป้ารัตนาด้วย
เดี๋ยวเราต้องเข้าไปข้างในแล้วใช่ไหมพี่
ได้เดี๋ยวเข้าข้างในก่อนไปทำงานก่อนนะครับ
โอเคไป
เมื่อวานน่ะปวดหัวนอนไม่หลับลุงรัตนาผมหายปวดหัวนะ
จริงเหรอ
ใครเครียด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 
สวัสดีครับสวัสดีครับรัตนาครับไม่รับไหว้ด้วยไม่รับไหว้ด้วย
เฮ้ย
เจ๊
เอาไว้ไม่รับไหว้
เฮ้ย จับเลย เราเป็นตำรวจเราเป็นพยาบาลบ้านเราได้ดิบได้ดีหมด
รัตนา
ไปเรียก
รัตนาขอให้พระขอให้พระ ขอให้พระ
ลงโทษมึง ไอ้หน้า เพลงใครธนวุฒิร้องร้องเพลงอะไรเพลงช้า
เมียจ๋า
ทำไมแก๊งเรามันยากจังวะ
มึงละ
อ้าว
อ่า แล้วแล้ว
หมดเวลาหมดเวลาก่อน
เวลาแล้ว
เขามีแต่ทน นายทิ้งลูกความทิ้งกูอยู่ที่ศาล มึงมึงมึงบอกมึงช่วยประชาชนเงินที่
อะไร มึงมึงทนายไอ้โดนทนายโดนทนายครับทนายครับ
นะ
มึงเป็นทนายไม่กดไปข่าวมา
มึงโดนทนายกูเลย
มึงไปศาลมึงต้องไปทุกคนหมดเลยค่ะ
กูไม่ยอม
อ่า
เสียชื่อวงการทนายหมด
อ่าเป็นไง
เดี๋ยวขึ้นไปนี่ทนายความไม่มีปัญหา
กูบอกก่อนก่อนที่มึงจะเล่นกับกูมึงเจอกูแม่กูก่อน มันจะมันจะมาด่าผม
มีสิทธิ์อะไรไปด่าลูกความ
อ่า
ใช้ลูกความ
อ่า
นายก็คือเบ๊ ไม่ใช่เจ้านาย
โอ้ย กูนี่กูเห็นแก่แม่ลีน่าจังนะ
เอาอย่าใช้คำว่าแม่นะอันนี้ทนายทนายส่วนตัวผมนะครับ
อ๋ออ๋อทนายส่วนตัว
ถ้าคุณจะเลื่อนความเล่นอะไรอ่ะ
อ๋อมึงคือมึง
เจอของจริงอ่ะ
แต่เอาไม่ด่าอย่างเดียวเอาไม่ด่าอย่างเดียว
เอาไว้ด่าเดียว
อ๋อมึงมึงเปลี่ยนเป็นแม่ลีน่าแล้วนะ
อ่า
แม่แม่ใส่หัว
ยังไงยังไงไม่ได้
แม่แม่อย่าเพิ่งด่า
ก็ไปร้องสภาทนายความขอใบอนุญาตไปเลย
แม่เอ้ย
ทำให้ลูกความเข้าใจเสีย
อ่า
เป็นทนายเรามีแต่ต้องให้กำลังใจลูก
อ่าเป็นไง
ใช่
นี่มึงหิวแสงมึงหิวแสงขนาดที่ว่า มึงเห็นกล้องไม่ได้เลยใจ
พี่ไพศาล
ฮะ
ไหวไหมเนี่ย
ไหวไหวไหวดูเลยสองตัวเนี่ยไอโกบอยหมอปลาเนี่ยนะ
มันเป็นแบบ
เนี่ย ทำอย่างเงี้ยมันเอาพี่มาเนี่ยมันเอามาฆ่า แล้วดูดิแม่ลีน่าจัง อันนี้ถือว่าเป็นทนายอาวุโสเป็นเป็นทนายผู้ใหญ่ เออก็ถือว่าวันนี้แม่ให้พร
อันนี้มันหิวแสงทุกงานมันต้องไปกับหมอปลาไปทุกงานไปขู่ประชาชนที่วัดหมอพระเพอะ เอาหมด
ไปขู่ใช่ไหมพี่
หิวแสงเนี่ยหิวแสงมากเลยเออรวมทั้งไอ้หมอปลาเนี่ยมันก็หิวแสงเกาะกระแสทุกอย่างเออ
แม่แม่ด่าตัวเองทำไม
มึงนั่นแหละหิวแสงไอ้หัวโล้น
เห็นแม่ด่าทุกเทปเลยแม่
ฮะ
พอใครก็เป็นประเด็นเห็นแม่ด่า
นี่
ด่าเขาคนเขายิ้มแส
คุณลีน่าคุณพูดอย่างเงี้ยถือว่าต่อหน้าธารตำนานบุคคลที่สามนะไป
หมอปลา
ขอโทษนะแม่นะขอโทษนะแม่ ขอโทษนะแม่โดนแม่ด่ากูได้บุญแล้วชีวิตนะดีขึ้นแล้วล่ะ เขาบอกว่าทนายคนไหนนะถ้ายังไม่โดนแม่ลีน่านะถือว่ายังไม่สุดวิชาว่าความ
ยังไม่สุด
สุดแล้ว
อันนี้สุดแล้ว
ไพศาลถือว่าวันนี้บรรลุแล้ว
พี่ปาเมื่อกี้ตอนอยู่ที่ศาลเนี่ย พี่ไพศาลเขาด่าพี่ยับเลยนะ
ก็ว่าให้มันเสร็จคดีหนึ่งแล้วนะเพิ่งเสร็จลงมาไม่เจอตัวละหายโจทย์หายนะไอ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  เนี่ยก่อคดีไว้เยอะไอหมอปลาเนี่ยเดือนหนึ่งโดนร้อยกว่าคดีอ่ะอืมเหนื่อยไหมเป็นเพื่อนกับมันเนี่ยแล้วเห็นแก่เงินไปแล้ว
บอกให้มันด่าไป เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันจะมาทำไมก็มันก็ไม่รู้วันนี้เพราะคนที่ว่าความเป็นจริงคือทนายพิพัฒน์ไม่ใช่มันแต่มันตัวออกโรงเว้ยแต่กูต้องกูต้องการเองมึงด่ากูนะมึงจำไว้ เดี๋ยวกูจะไปเซอร์ไพรส์ที่บ้านมึงนะกูปล่อยมึงวันนี้นะกูปล่อยมึงนะ ทีมึงกูไม่ว่าแต่ถ้าทีฆ่ามึงอย่าโวยนะ
อันนี้คือเอาคืนเหรอพี่
มึงโดนแน่บอกไว้ก่อน กำลังถ่ายรายการมาจั่วกลางรายการมึงไม่ให้เกียรติกูกับโกบอยเลยพรุ่งนี้มึงโดนกูแน่กูบอกไว้ก่อนเละ
วันนี้วันของผมนะวันพักผ่อนสบายๆนะครับไม่มีไอ้หมอปลาแล้วไม่มีไอ้ตัวที่มันวุ่นวายกับชีวิตผมเดี๋ยวมาดูบ้านผมกันนะว่ามีความโออาอลังการคือรวยอ่ะอยากโชว์แค่นั้นเองถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูบ้านผมกันนะครับ เฮ้ยเฮ้ย
คู่ซ่า ปลาไพ ดูโอสยบมารโคตรมหาปลัยคู่ซ่า ปลาไพ